สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เรามาเจอกับ 10 อันดับหุ้นให้ผลตอบแทนสูงสุดเดือนมกราคมปี 2565 นะครับ อยากรู้กันไหมครับว่า 10 อันดับเนี่ยมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งนี่โอ้โห แค่เดือนเดียวเนี่ยผลตอบแทนเกือบ 100% นะครับ โอ้โห ซึ่งแหมทำไมนะทำไมไม่เป็นเราที่เจอมันใช่ไหม นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่คือ 10 อันดับนะครับสำหรับ หุ้นที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดนะ เดือนมกราคม 2565 นะครับ ก็นี่เลย นี่เลยตั้งแต่ช่วงนี้เห็นไหม เนี่ยครับ 28 วันนะ ตัวแรกโมโนนะครับ โอ้โห ขึ้นไป 88.16% นะครับขึ้นบ้าบอมากเลยนะ <laughs> โมโนนะ หนังขายดีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ มีคนดูเยอะหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจทำไมขึ้นขนาดนี้นะ อันดับที่ 2 iNet นะครับ 66.67% อันดับที่ 3 PRG นะครับ PRGW1 นะ ตัวถัดไป Trinity TBSP ไทยเรียว Gift CGH Warrant 4นะครับ Semtel แล้วก็ SNNP นะโอ้โห ซึ่ง แต่ละตัวนี้ถ้าเฉลี่ยนี่คือประมาณ 50% เลยนะ ขึ้นมาเนี่ยนะ โอ้โห maximum นี่คือ 88% นะครับ แล้วก็ตัวที่น้อยสุดนี่คือ 36% เดือนเดียวบ้าบอมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกราฟแต่ละตัวกันว่า เฮ้ย ถ้า ขึ้นขนาดนี้ยังตามได้ไหมนะครับ ยังตามได้ไหมนะ นะครับ โอเค อ่ะ เราก็มาดูนะครับ ตัวแรกนะ ตัวแรก อันนี้โมโนนะครับ โมโนโอ้โหตัวนี้โมโนก็ เนี่ยครับ ขึ้นมา บ้าบอมากนะ ขึ้นมาบ้าบอมากนะครับ ตัวนี้ ซึ่ง ถามว่าเป็นแนวโน้มอะไร ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นเห็นไหม เนี่ยครับ หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ย มันย่อลงมาใช่ไหมย่อลงมาปุ๊บ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาทำ sideway นะ ชน high เดิมนะ ชน high เดิมนะครับ ชน high เดิม ถามว่า จะเข้าเทรดได้ไหมโมโน มีสองเขียวนะ มีสองเขียวนะครับ นั่นหมายความว่า ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ แนวรับอยู่ที่2บาท44 แนวต้าน เดี๋ยวผมขยับแนวต้าน ให้มันทะลุ high เดิมแล้วกัน3บาท10สตางค์ นะครับ3บาท10สตางค์ นะ ก็ เอานะ ใครจะเอาก็ยังมี gap อยู่นะ แต่ว่าถ้าทะลุ3บาท10สตางค์นี่ all time high นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ all time high ไม่ใช่ all time high ก็ยังมีอยู่นี่ตรงนี้นะ3บาท72 3บาท72ยังเหลืออีกไกลเลย ถ้าผ่านได้นี่เหลืออีกไกลเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันมีอะไร ดีขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดู กำไรก็เฉยๆนะกำไรก็เฉยๆนะ ผมไม่แน่ใจว่า ขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ อาจจะมี big project ก็ได้นะ แต่ จากกราฟนี่คือยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แนวรับอยู่ที่2บาท44 แนวต้าน3บาท10 สตางค์แล้วก็3บาท72นะ มีสัญญาณ2เขียว ถือว่าแจ๋วนะครับ ตัวถัดไป iNet นะครับ iNet ก็ขึ้นมาแรงเหมือนกันนะ แรงเหมือนกัน <coughs> ต้นเดือนนี่เลยนี่วันที่4ปืดขึ้นมานี่เลยนะ ปืดขึ้นมานี่ แต่ตอนนี้ย่ออยู่นะครับ ย่ออยู่แล้ว เป็นจังหวะที่จะเข้ารับไหม เป็นจังหวะที่จะเข้ารับไหม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาถามว่า อ๋อ ชน high เดิม ชน high เดิมนะครับ ชน high เดิมนะ ก็เลยย่อนะครับ ก็เลยย่อ แต่ว่าไปได้ถึง 14 บาทนะ แนว Fibo 261.8 นะครับ 261.8 ยังไปได้นะ ยังไปได้ นะครับ แต่ว่าขอย่อก่อน ขอย่อก่อน ขอย่อก่อนช่วงนี้ นะครับ ถ้าย่อก็แนวรับก็อยู่แถวนี้7บาท10 สตางค์5บาท80นะครับ ถามว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรนี่ไงกำไรเพิ่มนะ กำไร รายไตรมาสเนี่ยมันเพิ่มนะครับ Q2 มา Q3 เนี่ย เพิ่มนะ ก็มีเหตุผลที่เขาขึ้นนะ ที่เขาขึ้นมานะครับ โอเค ตัวถัดไป PRG นะ PRG วอลแล้ว1นะ ก็ ตัวนี้ โหดค่อนข้างโหดนะ ค่อนข้างโหดนะ เนี่ยคือ วันที่25นี่ ดิ่งลงไป อะไรเนี่ย มันคืออะไรกัน ดิ่งลงไป2บาท80อะ แล้วก็เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา11บาท90บ้าไปแล้ว ถ้าแบบนี้นี่กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 325% จากจุดต่ำสุดมาสูงสุดนะครับ เอากันตายไปข้างหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าดอยมานี่ก็ยาวเลยนะ ดอยมานี่ก็ยาวเลยนะ โอ้โห ตัวนี้ก็ ต้องใจอ่ะ ต้องมีใจอ่ะนะครับ ต้องมีใจอ่ะ ตัวนี้ผม แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้า ท่าน แบบใจไม่แข็งพอนี่ผ่านไปก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ <laughs> ผ่านไปก่อนก็ได้นะ นะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปได้เขาไปไหนต่อ 14 บาท แล้วก็ 17 บาทประมาณนี้นะ นะครับ ถ้าไปได้ก็ 14 บาท 17 บาทนะครับสำหรับตัว PRG Warrant 1นะ ตัวถัดไป Trinity นะครับ Trinity ก็ ขึ้นเป็น High นะทำ High ในรอบ 10 ปีนะ ในรอบ 10 ปีนะครับ โอ้โห Trinity นะ สงสัย เขาเรียกอะไรนะ สงสัยคนเปิด บัญชีเยอะนะครับ คนเปิดบัญชีเยอะเห็นไหม Q1 Q2 Q3 บวกมาตลอดนะ บวกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ นะครับ ปี 2020 ขึ้นมาบวกตลอดนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ย รอรับดีกว่า รอรับดีกว่านะ Trinity นะ รอรับดีกว่านะ ก็รอแถวนี้ที่เขาเปิด gap มานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ให้เขาย่อลงมาก่อน ให้เขาย่อลงมาก่อน นะครับสำหรับคนที่จะเทรดเขานะ ก็รอย่อ 12 บาท 80 11 บาท 80 นะครับ รอแถวนี้นะ รอแถวนี้ Trinity นะ ถัดไป TBSP นะครับ ก็ขาขึ้นเหมือนกันขึ้นมาแรงมากทำไมไม่เจอ ทำไมไม่เจอ แต่ว่า มันขึ้นเพราะอะไรไม่รู้นะ แต่ <coughs> รายได้สุทธินี่ติดลบนะ รายได้สุทธิของ Q3 ติดลบ 610 ล้านนะครับ ผมว่า ไม่ค่อยน่าเสี่ยงนะ ตัวนี้ไม่ค่อยน่าเสี่ยงไล่นะครับ ไม่ค่อยน่าเสี่ยงไล่นะ ถัดไป ไทยเลี้ยวไทยเลี้ยวนะครับ ก็ประกันขายดีนะ ประกันโควิดขายดีหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ราย กำไรเบื้องต้นก็ ลดลงนะ ลดลงอยู่นะ ลดมาเรื่อยนะครับ แต่ว่าก็ ของ Q4 ดีหรือเปล่า เพราะคนซื้อเยอะนะ ของถ้างบ Q4 ออกมาน่าจะดีนะ คนน่าจะซื้อเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ค่อยละ ไม่ค่อยละนะครับ ถ้าจะรอรับก็14 บาท 40 3 บาท 74 ดีกว่านะครับ ถ้าจะรอรับนะ ถัดไป Gift Gift ก็ มีการเติบโต นะ มีการเติบโตนะเนี่ย จากรายได้เท่าไหร่ เนี่ย รายได้สุทธิลบ9ล้านมาลบ7ล้าน อันนี้มาลบ1ล้านอ่ะผมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะ คือแบบเนี่ยจากลบ11เหลือลบ9ลบ7ลบ1นะ ของ Q4 นี่น่าจะเป็นบวก <laughs> ขึ้นมารอเลยนะ นะครับกีฟนะก็ <coughs> ตอนนี้ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับเป็นขาขึ้นอยู่ สำหรับคนที่รอรับก็6บาท20 6บาท20นะครับ แล้วก็ตัวนี้แนวนี้5บาท30นะ5บาท30เท่านี้นะครับ อย่าเพิ่งไล่นะอย่าเพิ่งไล่นะครับอย่าเพิ่งไล่ ถัดไป CGH Warrant 4นะครับก็ ย่อลงมาละก็ย่อลงมาแล้วนะครับก็ รอดูนะครับแต่ว่า CGH เนี่ยก็รายได้เติบโตนะต้องบอกก่อนว่า CGH รายได้เติบโตนะครับ คนเปิด เขาเรียกอะไรนะ คนเปิด บัญชีหุ้นเยอะแล้วก็เขามีหลายธุรกิจนะครับ CGH เนี่ย ก็มีทั้ง หุ้นทั้งอสังหาทั้งอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีนะครับ ถ้าจะไม่ผิดมี Beyond ก็อยู่ในนั้นด้วยนะ Beyond ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับ CGH ก็ รอนะครับรอให้เขาย่อให้มันจบก่อนนะรอย่อให้จบก่อนนะสำหรับ Warrant 1นะก็รอแถวๆนี้แหละ53ตัง48ตังอะไรเงี้ย นะครับ ถัดไป Semtel Semtel ก็โอ้โหเพิ่งมาขึ้นเมื่อ เนี่ยวันที่24เองนะไม่แน่ใจว่า มี something หรือเปล่านะอยู่ดีขึ้นมาขนาดนี้นะครับจาก6บาทขึ้นมา8บาทกว่าเนี่ย นะครับจาก6บาทขึ้นมา8บาทกว่านะครับถามว่า ทะลุเลยนะ sideway มานานเนี่ย sideway ในกรอบเนี่ยมานาน6บาทถึง8บาท15สตางค์ sideway มานาน ตั้งแต่เดือน เมษาปีที่แล้วอะนะครับคำถามคือถ้าขึ้นเขาไม่เอาขึ้นแค่นี้แน่นอน นะครับ Semtel สามารถ จริงๆก็เบรกไปแล้วนะตอนนี้เบรกไปแล้วด้วย โอ้เบรกเต็มแท่งด้วยนะครับ Semtel นี่สวยนะ สวยนะ risk reward ratio ก็ได้เนี่ยอ่ะ ถ้าเข้าตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยแนวต้านถัดไปก็ กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อันนี้วาง stop loss ถ้าได้ 28% โดน 5% อ่ะ1 ต่อ 6อ่ะเกือบ1 ต่อ 6อ่ะ1 ต่อ 5ผมว่าก็ น่าสนใจนะแล้วก็กำไรสุทธิ รายได้สุทธินี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะถือว่าดีนะครับเซมเทลนะ น่าสนใจน่าสนใจติดสีเขียวไว้SNNP ก็ เป็นไงบ้าง SNNP ก็กำไรเนาะก็กำไรแต่ว่าตอนนี้ก็ รอเขาย่อนะครับรอเขาย่อ15 บาท 40 13 บาท 40นะครับ รอย่อนะอันนี้ให้เป็นสีเหลืองไว้ แล้วก็มีตัวไหนนะที่เขาย่ออยู่นะ ที่มันดูดีหน่อยนี่ Trinity แล้วก็ iNet ใช่ไหม มี ตัวนี้ Semtel สวยนะครับ Semtel สวยนะ gap ยังเหลืออีกเยอะนะครับ gap ยังเหลืออีกเยอะนะครับ iNet SNNP Trinity รอย่อให้จบก่อนนะครับ ถ้าจะตามนะโอเควันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับเอาใช้ประกอบการตัดสินใจนะเอาใช้ประกอบการตัดสินใจไม่ใช่ว่าถ้ามันขึ้นมาแล้วเราจะสุ่ม4สุ่ม5ซัดอย่างเดียวนะเราดูด้วยว่าเฮ้ยมันโอเคเปล่าเนี่ยมันมีรายได้เติบโตด้วยหรือเปล่าประกอบกันนะไม่งั้นเนี่ย คุณจะไม่มีเขาเรียกอะไรหลักในการตอนที่มันย่อลงมาคุณว่าเฮ้ย มันยังมีกำไรว่ะเราก็ยังพอมีเหตุผลให้เราถือได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันแบบเนี้ย มันติดลบแบบเนี้ยถ้ามันย่อลงมาเนี่ยคุณก็โอ้โห ทำไงอ่ะ ใช่ปะ เนี่ยติดลบแบบเนี้ย ถ้าคุณไปติดตั้งแต่43 บาทเนี่ยย่อลงมา25 บาทคุณจะมี เห็นไหมมันก็ไม่มีเหตุผลใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเฮ้ยโอเค เรามันถ้าติดตรงนี้มันก็ยังพอใจชื้นได้ว่ามันก็กำไรไง ใช่ไหม ติดตรงนี้ก็ ไม่เป็นไรนี่มันก็ยังมีกำไรอยู่ ติดตรงนี้ก็เฮ้ย เห็นไหมมันก็มีกำไรอยู่ ต่างกันนะครับต่างกันนะติดตรงนี้แต่โอ้โหกำไรไม่มีอะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับไปใช้ประกอบการตัดสินใจนะแล้วก็ใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดนะครับอยากเรียน รู้ระบบเทรดแบบ Money Better หาหุ้นหา จุดเข้าซื้อนะครับไม่มีประสบการณ์ ไม่เป็นไรนะครับ ดูกราฟไม่เป็นนั่นนู่นนี่ไม่เป็นประเด็นคือคุณมีบัญชีหุ้น นะครับคุณเคยซื้อขายแค่นั้นพอนะครับนอกนั้นเดี๋ยวจัดการให้นะครับ พอ พอคุณได้เข้ามาเนี่ยคุณจะสามารถอ่านแนวโน้มได้ หาแนวรับแนวต้านได้ หาจุดเข้า ซื้อจุดขายได้นะครับ โอเค ถ้าสนใจก็ตามนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ